ของเขาเนี่ยที่เขาห่อมาเนี่ย
ครับ
มีความกรอบ
กรอบมาก
บาง
เอาไป
แล้วก็หอมด้วยอันนี้มันมีปอเปี๊ยะอะไรเนี่ยเมื่อกี้หนุ่มทำอะไรลูก
เออนี่มันหลอดมันหลุด
เป็นพิซซ่ากัน เอ็งอยากกินเปล่า รสชาติเป็นไงบ้าง
กะปิเผาเลยครับ
อันนี้แค่น้ำมะพร้าวนะ
ลอง
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
ฝุ่นเกาะ
ฮะ
ฝุ่นเกาะ
เอางี้ เอางี้ หิวกันใช่ไหม หิวไหม
ค่อนข้าง
หิวนะ พี่ไม่ได้เป็นคนใจร้ายไส้ระกำขนาดนั้น พี่สั่งอาหารไว้แล้ว ทีมงานฮะ
ไม่ได้กินนี่โครงหมู
เออได้กินพวกแบบต้มยำเนี่ย
ทอดเหรอ
วิไก่ชน
ต่อไปจะเป็นเมนู ต่อไปจะเป็นเมนู เผ็ดว่ะ โอ้โหน้ำเกลี้ยงเลยหนู
แดดแรงอ่ะระเหย แดดแรงอ่ะระเหย
ทุกอย่างทุกเมนู ถ้าเกิดใครมานะอยากกินไอ้หนูซ่อมมันไปปักแบบซ่อมมันไปปักแบบมะพร้าวระวัง
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ